เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่เจ็ด ใช้ข้อมูลบรรณานุกรมต่อไปนี้ ตอบคำถามข้อกอไก่และข้อขอไข่ กอไก่ ข้อใดเขียนบรรณานุกรมไม่ถูกต้อง ขอไข่ ข้อใดเรียงลำดับข้อมูลทางบรรณานุกรมข้างต้นได้ถูกต้อง การเขียนบรรณานุกรมเนี่ยมันค่อนข้างมีวิธีการเขียนหลายแบบ แล้วแต่ว่าเราอ้างอิงจากไหนเนาะ แต่ความจริง แต่ว่าในข้อสอบเนี่ยเขาจะให้แต่ละข้อมีแพทเทิร์นการเขียนที่เหมือนกัน อย่าง อย่างโจทย์ในปีนี้เนี่ยเขาก็จะเริ่มมาจากชื่อผู้แต่ง ปีที่พิมพ์ ชื่อเรื่อง จังหวัดของสำนักพิมพ์ แล้วก็ชื่อของสำนักพิมพ์ เพราะฉะนั้นมันก็จะเหมือนกันทุกข้อเลย น้องดูแพทเทิร์นก็จะเห็น แต่ว่าสิ่งที่มักจะผิดอ่ะก็คือชื่อเรื่อง ข้อไหนที่มันไม่มีชื่อเรื่อง หรือว่าที่เขาเขียนมามันไม่ใช่ชื่อเรื่องอ่ะ ข้อนั้นแหละคือคำตอบ อย่างในปีนี้เนี่ยเขาให้เป็นข้อที่สามก็คือไวยากรณ์ไทยเนี่ยมันไม่ใช่ชื่อเรื่อง น้องก็ตอบ ต่อมาการเรียงลำดับข้อมูลทางบรรณานุกรมโอเค เวลาที่เรียงลำดับข้อมูลทางบรรณานุกรมมันมีหลักการก็คือน้องต้องดูพยัญชนะตัวแรก แล้วเรียงตามลำดับของพยัญชนะตัวแรก ของบรรณานุกรมเนาะ เอาพยัญชนะยังไม่ดูสระนะ เรียงตามกอไก่ถึงฮอนกฮูกเลย ถ้ามาก่อนก็อยู่ข้างหน้า แต่ถ้า ถ้าตัวแรกอะพยัญชนะตัวแรกเหมือนกัน ก็ให้ดูตัวตัวถัดไป ไม่ว่ามันจะเป็นสระหรือว่าวรรณยุกต์นะ อย่างเช่น ถ้าให้ร้องเรียงระหว่างกับกับกลอย่างเงี้ย ถ้ากอไก่ข้างต้นเหมือนกันน่ะ น้องก็ดูตัวถัดไป ข้อหนึ่งก็จะเป็นไม้หันอากาศ ส่วนกลก็จะเป็นนอนหนูอะไรอย่างนี้เนาะ น้องก็เรียงเหมือนเดิม โดยที่ โดยที่พยัญชนะจะมาก่อนสระอ่ะอย่างข้อนี้เนี่ย ถ้าน้องต้องเทียบระหว่างไม้หันอากาศกับนอนหนู น้องต้องให้พยัญชนะมาก่อน ก็คือกลจะมาก่อนกับ โอเค แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะ ทีนี้มันก็จะมีว่า พี่เชื่อว่าน้องหลายคนนะท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกอาจจะยังไม่ค่อยแม่นเนาะพี่ก็ท่องไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้น วิธีการที่พี่ใช้ก็คือ น้องจะรู้ว่า ตัวอักษรเดียวกันพยัญชนะเดียวกันเนี่ย มันต้องอยู่ติดกัน มันจะต้องอยู่เป็นกลุ่มเดียวกันเนี่ยแหละแต่น้องอาจจะไม่รู้ว่าความจริงแล้วมันเรียงยังไงเนาะ อย่างเช่นเขาให้มาว่า กล กบ อ่า อ่าง อย่างเงี้ย น้องรู้แน่ๆว่ากลกับกบต้องอยู่ติดกันแล้วก็ออ่างเนี่ยก็อยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง ใช่ไหมระหว่างอยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลังแต่ตัวกลกับกบต้องติดกันแน่นอนมันทำให้น้องอาจตัดช้อยข้อที่มันไม่ติดกันได้ ต่อมาก็ เอ่อเขาเรียกว่า แยกส่วน ของพยัญชนะอันนี้ ก็อาจจะยากหน่อย เหมือนกับว่าอยากให้ลองใช้เซนส์ดูน้องว่า ตัวไหนที่อยู่ ข้างหน้าหน่อยหรือว่าตัวไหนที่อยู่ข้างหลังหน่อยมันทำให้น้องก็ช่วยตัดช้อยได้เหมือนกันแต่ว่าวิธีนี้เนี่ยอาจจะช่วยไม่ค่อยได้มากเนาะเพราะว่า บางทีก็ยังนึกไม่ออกอะว่าตัวอักษรไหนมันอยู่ส่วนหน้าหรือว่าส่วนหลังของกอไก่ถึงฮอนกฮูกน้องลองมาดูข้อนี้ อย่างที่บอกให้น้องดูพยัญชนะตัวแรก นอหนูวอแหวนนอหนูชอชิงรอเรือ โอเค น้องอะสมมุติว่าน้องยังไม่รู้เลยนะแต่น้องรู้ว่าข้อที่หนึ่งกับข้อที่สามเนี่ยขึ้นต้นด้วยนอหนูเหมือนกันเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งกับสามจะต้องอยู่ติดกันไม่ว่ามันจะสามหนึ่งหรือว่าหนึ่งสามเนาะ แล้วก็มาดูช้อยส์ สามหนึ่ง หนึ่งสาม ข้อนี้หนึ่งสามไม่ติดกันน้องก็ตัดทิ้งได้เลย อ่าก็สามหนึ่ง หนึ่งสามไม่ติดกันตัดทิ้งได้เลย โอเค แล้วก็ น้องเหลือสามช้อยแล้วถ้าน้องอยากเดาก็เดาเลยตอนนี้แต่ว่าพี่เชื่อว่าก็จะมีคนที่ท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกได้มาไกลถึงชอชิงเหมือนกันคือกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอระฆังงองูจอจานชอชิงเนาะ เพราะฉะนั้นน้องเจอชอชิงก่อนคนอื่นอาจจะท่องต่อไม่ได้แล้วล่ะแต่ว่าสี่เนี่ยต้องมาตัวแรก ก็จะตอบได้เลย ความจริงสี่ที่มาเป็นตัวแรกนี่มีสองข้อแต่น้องรู้อยู่แล้วเนาะว่าหนึ่งกับสามต้องอยู่ติดกัน โอเค สรุป การเขียนบรรณานุกรม แพทเทิร์นการของการเขียนเนี่ยจะเหมือนกันทุกข้อแต่ว่าส่วนที่มันจะทำให้การเขียนเป็นการเขียนที่ผิดก็คือมันไม่ใส่ชื่อบรรณานุกรมมาเอ้ยมันไม่ใส่ชื่อของหนังสือมา แต่ว่าการเรียงลำดับข้อมูลทางบรรณานุกรมเนี่ย หนึ่งก็คือให้น้องเรียงตามลำดับของพยัญชนะตัวแรก เอาพยัญชนะนะ ยังไม่เอาสระ แต่ถ้าเกิดว่าพยัญชนะตัวแรกเหมือนกัน น้องค่อยไปดูตัวถัดไป และถ้าตัวถัดไปตัวหนึ่งเป็นพยัญชนะ หรือว่าตัวหนึ่งเป็นสระเนี่ย น้องต้องให้พยัญชนะมาก่อนสระ ส่วนวิธีการที่พี่แนะนำให้ใช้ก็คือถ้าน้องท่องไม่ได้จริงๆอ่ะ อย่างน้อยน้องต้องรู้ว่าตัวอักษรเดียวกันต้องอยู่ติดกัน เพราะมันทำให้น้องตัดช้อยได้ทั้งสองช้อยถ้าน้องจะเดา แล้วก็ นั่นแหละ แยกส่วนของพยัญชนะว่ามันอยู่ท้ายๆหรือว่าอยู่กลางๆอะไรอย่างนี้เนาะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
กด subscribe แล้วให้กินคำหนึ่ง